เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟต้นเกมครับเป็นเซิร์ฟมาตรฐานเป็นเซิร์ฟใหม่เลย ตอนนี้เรายังใช้แค่ปืนลูกซองกับปืนกลเบาเองเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเป็นเซิร์ฟต้นเกมนี่คือแต่ละคนก็ออกฟาร์มกันไงครับก็ จะมีคนฟาร์มของฟาร์มแร่อะไรงี้ แล้วเราก็จะไปดักปล้นครับนี่ไง พอเจอคนฟาร์มเราก็จะไปรูดครับเผื่อว่าจะได้ของมา อะไรก็อยู่กัน3คนครับอยู่กับพวกน้องๆแล้วก็ จะมาหาล่ากัน แล้วในบ้านนี้คือมีคนว่ะดูดิ นี่ เฮ้ยและสองเท้าครับแต่ว่า อยู่ในบ้านนะเฮ้ย แล้วพวกน้องมันมีระเบิดว่ะ อย่างนี้คือได้เล่นนะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปโดดบ้านครับเดี๋ยวไปอยู่บนบ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าเข้าจากทางไหนกัน เฮ้ย และก็เรียบร้อยครับร่วงไป แล้วก็ได้มาเซตหนึ่งละนี่ไง และได้ปืนกลเบามาครับเก็บมา เฮ้ย ยังเรทต่อนะ หรือว่าระเบิดมีกี่ลูก มาลองดูครับ นี่ และข้างในก็เป็นประตูเหล็กนะอย่างนี้ก็น่าจะยากหน่อย ไปผมว่าเราก็ไปดีกว่าครับ แล้วนี่คือใครเนี่ย ผมว่านี่จะเป็นตัวเพิ่งเกิดนะแล้วก็ปล่อยไปดีกว่าครับ เล่นกระสุนฟรี และบ้านนี้คือมีคนอยู่ในบ้าน อย่างนี้เราก็ต้องเล่นครับนี่ไง เราเจอคนทั้งทีนี่คือเราก็ต้องทักทายสักหน่อย มา แล้วเหมือนเคยครับไปโดดขึ้นบนบ้านมัน ทางนั้นก็เดือดนะแต่เราก็เล่นคนนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงออกมาแล้ว แล้วก็ขี่ม้าไปเลยครับอย่างนี้เราก็ตามไป นี่ โอ้ย แล้วอยู่บนม้านี่คือไม่ล็อกเลย มา แล้วก็ลงเลยครับอยู่หลังต้นไม้อย่างนี้เราไปหาเลยนะ มาไหม และก็เรียบร้อยครับนี่ไงร่วงหนึ่ง นี่ มาโอ้โห แล้วคนในทีมเรานี่คือเสียงเรดอีกแล้วโอ้ย และก็ร่วงไปครับนี่ไงโอ้ย ตอนนี้ก็ชุบมาเอาเรื่อง แล้วก็ร่วงครับ และก็นี่ไง คนนี้คือใช้ปืนลูกซองนะ แล้วคนนี้ก็เป็นปืนกลเบาครับของดี นี่ไง แล้วก็มีของในตัว เก็บไม้หมดเลยแต่ก็ต้องรีบไปครับดูดิ มาอีกแล้วโอ้ย นี่ไง มาผมว่าแล้วก็ไปครับตอนนี้คือผมเกือบตายเพราะว่า โดนกำลังเสริมนะตายแล้วก็เกิดมาใหม่ เดี๋ยวพันยาแป๊บหนึ่งตอนนี้คือสาหัสเลยแต่ก็ได้ของมาเยอะมากเลยดูดิเต็มตัว เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บหนึ่งครับ และนี่คือบ้านเรา เป็นบ้านพวกน้องๆมันสร้างนะ และดูของตอนนี้คือของเต็มตัว แต่ผมว่าเราก็ต้องทำกล่องหน่อยละ ตอนนี้มันก็มีไอ้นี่ไงมีกล่องใหม่มาเนี่ยและมันก็สามารถคราฟได้เลยครับ แล้วก็แค่ หาของที่มันต้องการเนี่ย นี่ได้แล้ว แล้วคราฟมาครับนี่ไงบอกเลยว่าเก็บได้โคตรเยอะ เราสร้างแบบคราฟกล่องหนึ่งนี่คือเก็บได้ยาวๆ มา แล้วก็วางไปครับฟับนี่ไง แล้วเก็บไปครับบอกเลยว่าชิวๆไปครับไปล่าต่อตอนนี้บ้านเราก็อยู่ที่ท่าเรือเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปดูคนในท่าเรือสักหน่อย ท่าเรือนี่คือบอกเลยว่า ปกตินี่คือมันต้องเดือดไง มาดูสักหน่อยครับ เดี๋ยวว่าจะมีคนไหม โอ้ย แล้วตรงนี้คือ 2-3 เท้าเลย แล้วบวกกันอยู่นะ โอ้ยนี่ไง double เป็นไงล่ะ นี่ไงร่วง2ยิงทีนี่คือโดน2เลยนะ แล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็น่าจะได้บ้านมาแต่ว่า เหมือนกับว่ามันจะ raid เลยผมว่าน่าจะวางบิลได้แล้วก็ craft มา นี่ได้ระเบิดมา เดี๋ยวเราวางเลย แล้วก็ โอ้ย และมันชุบมา แล้วก็ได้บิวแล้วและเรียบร้อยครับนี่ไง โอ้ยแล้วผมกดอะไรเนี่ยโอ้โห โอเคแล้วก็ร่วงไปครับ มาดูว่าบ้านนี้คือจะมีของอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็เบรกทิ้งไป มีของดีๆให้เราไหม โอ้ยตรงนี้ดูดิ อย่างเยอะเลยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ศพอย่างเยอะ แล้วก็มีพวกคอมโพเนนต์นิดหน่อยครับ เก็บมา นี่มีสปริงด้วย มาแล้วก็ไปดีกว่าครับ พวกนี้คือน่าจะจนเนี่ย ของก็มีนิดหน่อย เดี๋ยวไปหาคนที่มันใช้ปืนกลเบาเนี่ย ไม่ก็เป็นพวกปืนดีๆครับ เราจะได้รวย มา เฮ้ย โอ้ย ตรงนี้คือกี่คนเนี่ย และเรียบร้อยครับร่วงสอง เหลือแค่คนเดียวแล้วนะ มา นี่ไง เรียบร้อยครับ อันนี้คือน่าจะเป็นแก๊งเดิมมะเนี่ย แล้วก็ร่วงไป มาแล้วก็ไปดีกว่าครับ ไปเล่นโซนอื่นต่อนะ แถวนี้ก็น่าจะมีแต่พวกนี้เลยเนี่ย เฮ้ย และคนนี้คือชุบมาแต่ก็ยิงได้ หรือว่าจะมีของไหม ฟับนี่ไง มีกล่องนะ เก็บมา ตอนนี้ของในตัวนี่คือเยอะมากครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ยิงได้มาไง เดี๋ยวกลับไปเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปใหม่นะ และก็ร่วงป้าย มาดูว่ามีของปะ ไอตัวนี้คือมันยิงคนร่วงเนี่ย นี่ไง เฮ้ยโหแล้วมีแค่การ์ดเขียวอ่ะ ปืนนี่คือยังไม่มีเลย มาดีกว่าครับ นี่ไง และร่วงไปครับร่วงขาม้าเลย อย่างนี้เราก็ยิงม้าทิ้งนี่ไง แล้วก็ซ้ำมา และได้เป็นปืนลูกซองมากับปืนลูกโม่ แล้วเก็บมาครับไป แล้วเจอคนบินครับดูดิโคตรเนียนน่ะ นี่ไง ที่มันบินแบบนี้คือมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่เป็นตัวอัพปะที่มันบินได้เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่เห็นร่อนนะ และตัวมันก็เป็นสีดำเนี่ยโคตรเนียน แต่ก็ร่วงครับเก็บมา ของในตัวก็ใช้ได้ มีคอมโพเนนต์แล้วก็มีแร่นิดหน่อย นี่ เฮ้ย แล้วเพื่อนในทีมนี่คือหลุดนะ นี้ผมว่าได้นัวแน่เพราะว่า เมื่อกี้มันมีจักรยานวนเวียนอยู่แถวนี้ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วเอ้ยเนี่ย โอ้โหตอนแรกนี่คือขี่จักรยานปะเนี่ยแต่ว่า รอบนี้คือขี่ม้าต่อเอ้ยดูดิ นี่ไง หรือว่าคนละตัวว่าที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ย กับคนที่มันขี่จักรยานนะ แต่ก็ร่วงไปครับ เรายังรอดอยู่ มากลับบ้านครับตอนนี้คือของเต็มตัว แล้วก็กลับไปเก็บแป๊บหนึ่ง เฮ้ยดูดิ อันนี้คือยิงเรียกปะเนี่ย และก็ร่วงไปครับนี่ไงผมว่าน่าจะยิงเรียกจริงอะเพราะว่า ผมขี่ม้ามานี่คือมันเปิดผมก่อนเลย แล้ว อีกคนหนึ่งนี่คือเพื่อนจัดการแล้ว ดูครับว่ามีของอะไรบ้าง แล้วก็ซ้ำก่อนเลยเผื่อว่าลุกมา เฮ้ยดูดิโอ้ย ลูกโม่นี่คือหลายกระบอกมากอะ โอ้ย และผมเจอคน raid ครับ นี่ไง เจอตัวเปล่า raid นะ แล้วได้ระเบิดถังมาครับ10ลูก อย่างที่บอกเลยว่าเราสานต่อเลย เดี๋ยวมา raid ต่อนะ นี่ไง ประตูนี่คืออีกลูกหนึ่งแล้วก็เจาะไปครับ นี่ เฮ้ย แล้วประตูห้องในนี่คือเป็นเหล็กว่ะ โอ้โห แต่ระเบิดผมนี่คือมีแค่9ลูกอะ อย่างนี้เราก็ตามประตูไม่ได้แล้ว มา เดี๋ยวมาเจาะเลย แล้วที่เหลือเราก็ค่อยยิงเอานะ และของในบ้านก็ตามนี้ มีแค่ คอมโพเนนต์นิดหน่อย ไปดูของในบิวต่อ จะพังละ และก็พังไป นี่ไง ของในบิวก็มีเหล็กอยู่นิดหน่อยครับไป แล้วก็เก็บมา ถือว่าเป็นของฟรี เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับตอนนี้ นี่เราได้ปืนลูกซองมาครับ แล้วก็มีแร่ด้วย แล้วก็ได้เป็นไอ้นี่เนี่ย เป็นเห็ดย่างนะ แต่ที่บอกเลยว่า ม้าผมนี่คือน่าจะอิ่มนะ กินได้ยาวๆ เฮ้ย มาแล้ว และก็นี่ไง นี่จะเป็นปืนลูกซองเนี่ย แล้วก็ยิงไปครับนี่ เก็บปืนมา ผมว่าแล้วก็กลับบ้านดีกว่าครับ เพราะว่า ตอนนี้ AirDrop ก็ใกล้จะตกแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมของหน่อย เดี๋ยวจะไปทำแคมป์ด้วยครับ แล้วก็จะได้เล่นยาวๆ มา โอ้ย และมีคนเรดด้วยนะแต่ว่า ตรงนี้คือ2คน และก็ร่วงครับ มาดูของนะนี่โอ้ย ได้ปืนลูกซองแฝดมากับเซตหนัง
Nice.
เดี๋ยวจะไปดูบ้านเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า เมื่อกี้มันมีคนเรดนะนี่ไงน่าจะเป็นคนนี้เนี่ย นี่ แต่ก็ได้อยู่ในบ้านเลยครับเราก็ไปดีกว่านะ เฮ้ยนี่ไง และก็ร่วงไปตอนนี้ airdrop มาเลยครับแล้วก็ตกที่โรงงานเดียวเคลียร์ แล้วก็กลับไปเก็บของแล้วก็ไปกัน มาดูครับว่า airdrop นี่คือจะเดือดหรือเปล่า ตอนนี้คือผมเห็นหลายคนมากอ่ะ และมีคนขับรถไอ้นี่ด้วยนะรถแลมโบเนี่ย ดูดิเอากันแล้ว ไม่รู้ว่ากี่คนนะ อยู่ในเมืองเนี่ย โอ้โหดูดิ นี่ไงโอ้ยและ3เท้าผมว่าผมไปดีกว่า มาแล้วจ้า3คน นี่ ข้างหน้าเราครับมีคนขี่ม้าเดี๋ยวมาเล่นคนนี้ก่อนเลย ลงไหม นี่ไงลงมาแล้ว และสวยครับ มีเพื่อนอยู่ข้างหลังนะ นี่มาโดนยิง โอ้ยแล้วก็สุนหมด และก็เรียบร้อยนี่ไง แล้วก็ยิงไปครับมา และมีเสียงเท้าคนมาอีกนะ พวกนี้คือน่าจะตัวเปล่าเฮ้ย และมีเสียงรถมา แล้วก็ขี่ม้าก่อนเลยเพราะว่า ไอ้พวกนี้คือน่าจะ 3-4 คน และก็ร่วงครับนี่ไงคนเบาร่วงนะ เก็บปืนกัน นี่โอ้ย กระสุนโคตรเยอะเก็บมา แต่ว่าเราก็ต้องรีบไปครับ ในม้าผมนี่คืออยู่ไหนเนี่ย โอ้ยใจเย็นเพื่อน เพื่อนที่คือจะเล่นม้าผมละ โอ้โหและดูดิ และแก๊งนี้คือวิ่งกัน 3-4 คนเลยอะ และขับรถด้วยนะอย่างนี้ผมว่าผมเล่นยากแล้วเพราะว่า ตอนนี้คือเหลือตัวคนเดียว ไปนี่คือร่วงแน่นะเพราะว่า แล้วก็มีรถแล้วก็หลายคนด้วยไงถ้าคน2คนก็พอลุ้นหน่อย นี่แล้วดูดิ มีคนโดดเล่นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมจะลงไปไม่ได้ครับลงไปนี่คือโดนแน่ เฮ้ย ตอนนี้คือมีคนได้ airdrop ละเดี๋ยวไปดูสักหน่อย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าเมืองเลย แต่ก็มีคนกดละเนี่ย นี่ แล้วก็เข้าไปอยู่ในรถแล้วนะ วะ โอ้โหแล้วดูดิ บวกกันนี่คืออย่างนัว แล้วก็ใช้เป็นปืนฟาร์มาสด้วยครับเมื่อกี้นี่คือเห็นคิวปิดอยู่นะ เอาเรื่องจริง หลายคนครับอันนี้คือคนอย่างเยอะเลย แล้วก็จะลงนานไม่ได้ด้วยเนี่ย ลงไปนี่คือโดนแน่นะมีคนขี่ม้าแล้วก็มีคนขี่แลมโบเนี่ย มาแล้วก็ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวมาลองดูสักหน่อยว่ามันบวกต่อปะนี่ไง มีเสียงปืนอยู่นะ นี่แต่ว่าแก๊งนี้คือมาเล่นรถไงเราจะเล่นยากครับเพราะว่า มันก็อยู่ในรถกันแล้วก็มีคนขี่ม้าด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นตี้เดียวกันด้วยครับ มาวันนี้ผมว่าแล้วก็มาแค่นี้ดีกว่าครับสำหรับต้นเกมบอกเลยว่าโคตรเดือดเลยนะ นี่แล้วก็มาแค่นี้ครับแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละบาย